เฮ็ดจั่งใดถึงมาเฮ็ดสวนแทน แทนคุณตาวะดิ
ครับผม
ครับผม
ก็ เป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เลย มาเฮ็ด สานต่อคันสิปล่อยถิ่มก็เสียดายแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเราก็เฮ็ดมาได้
อืม ครึ่งทางแล้ว
แม่นครับ
ครับผม
ก็มันก็มีสระมีเรือนมีหยังอยู่แล้วนะครับ
อืมห่างจากหมู่บ้านปัดเอ่อจากโลครับอยู่นี่
ประมาณสองกิโลครับ
สองกิโล
ครับ
ถือว่าไกลเติบอยู่เนาะ
แต่ว่าเข้าได้หลายทางครับ
ครับผมมีไฟ
ก็ ว่าบ่ได้ซื้อมันก็บ่แม่น
ครับ
ซื้อในสิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้สิ่งที่เราผลิตเองบ่ได้
น้ำปลา
แม่นครับน้ำปอกน้ำปลาเนื้อหมอกเนื้อหมูจั่งซั้นนะครับ
อืมครับผม เอ้า
ครับ
ถามน้องเอนี่
ครับ
วิธีการจัดการในสวนเฮานี่ มันหลากหลายจังซี่นี่เฮามีเวลาเอ่อจัดการเวลาอย่างไรครับ ในเรื่องของการ
ครับ
ให้อาหารดูแลพืช
ตื่นเช้ามาผมก็สิเตรียมอาหารเป็ดอาหารไก่ก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็จั่งไปให้อาหารปลาแล้วค่อยไปลงเฮ็ดเวียกอย่างอื่น ครับ
อืม สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่ นะครับ บ้านกระเบื้องน้อยตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิงบ้านสวนงามๆนะครับเลี้ยง หลากหลายแห้งเลี้ยงปงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับปลูกผักสวนครัวนะครับ ผม นี่ครับ อยู่นี่ก็เป็นนะครับ บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งเด้อครับเด้อนี่เป็นบ้านสวนงามๆครับพามาเบิ่งว่าเพิ่นน่ะเอ่อเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ นี่ครับโอ้สวยๆนะครับ เป็น เอ่ออ้ายอนุสรณ์นะครับ อนุสรณ์แสงงามเด้อครับ เด้อมาสานต่อ สานต่อคุณตานะครับเดี๋ยวอย่างไรเราไปทำความรู้จักกับ น้องอนุสรณ์แสงงามสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ แนะนำตัวเอ่ออีกจักรอบนะครับผม
ครับผมชื่อ บ่าวเอครับ นายอนุสรณ์แสงงามครับผม
ครับผม ก็มีเพจ อยู่นำเนาะ
เพจบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับ
ครับผมพื้นที่จักไรอยู่นี่ครับ
ช่อง YouTube
เป็นบ้านสวน
เอ่อพื้นที่อยู่นี่บ่ครับ
ครับผม
บ้านสวนอยู่นี่ ประมาณแปดไร่
เป็นไร
ที่นาอีกแปดไร่ครับ
แบ่งเป็นผสมผสานบ่
ครับ
ครับผมอืมอันนี้บ่ที่ว่า
โอ้ บ่แม่นเว้าผิด
<laughs> เอาแค่ในสวนนี่พอ
ในสวนนี่บ่ พื้นที่ประมาณ สองไร่ครับ
สองไร
แม่นครับรวมสระรวมหยังพร้อมก็
เฮ็ดอีหยังนี่ครับนี่
สิมีคลองใส่ไก่แล้วก็มีสระเก็บน้ำสระเลี้ยงปลาครับ แล้วก็มี แปลงผัก
ครับผม
ครับ แล้วก็มี สวนผสมผสานทางหลังนี่ครับ
อืมอันนี้เฮ็ดทุกอย่างแนวอยู่แนวกินอยู่นี่เบิดเลย
ครับของอยู่ของกิน
ครับผมคลองไส้ไก่นี่เลี้ยงอย่างนี้ครับนี่
อยู่นี่ก็สิมีหอยจูบครับ หรือว่าหอยขม
ครับผม อืม
แล้วก็สิมีปลาปลาในสีทองครับ
ครับผม
นี่กำลังปรับปรุงใหม่ว่าสิเลี้ยงปลาหมอครับ
นี่คือคลองไส้ไก่
คลองไส้ไก่ครับ
เขาขุดโดนไปได้แล้วครับนี่
บ่ทันถึงปีครับวังพายุเข้าปีที่แล้วครับ
ครับผม อืมหลังพายุเข้าไปที่แล้ว
แม่นครับสิงหากันยา
ครับผมหลัง หลังจากที่ขุดแล้ว เอ่อมันมีประโยชน์กับอหย่างเฮาเนี่ยเนี่ยครับนี่
สิ่งแรกที่ได้เลยก็คือความชุ่มชื้นครับ
ครับผม
ถึงว่าเฮาสิปูผ้ายางแต่ว่า แต่ว่าเฮาบ่ได้ปูตลอดนะครับ
ครับผม ปูเป็นจุดเป็นจุด
มัน แม่นครับ ปูเฉพาะที่สูงที่ว่ามันบ่สามารถเก็บน้ำได้นะ
อืม ครับผมโอ
เพื่อให้มันขัง้น้ำเอาน้ำไว้หด ทีนี้ก็ตักเอาใกล้ๆครับจากที่ว่าเฮาบ่มีคลองใส่ไก่เฮาต้องไปตักน้ำอยู่ในสระมันได้ย่างไกล
อืม ครับผม ครับผม
เฮาก็เอาพื้นที่กักเก็บน้ำมาไว้อยู่ใกล้ๆครับ
อืมพื้นที่ตรงนี้ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเอ่อชาวสวนยุคใหม่เนาะ
ครับ
กาตรงนี้จะเป็นอ่าดินแห้งๆเนาะ
แม่นครับ
ก็จะเป็นคลองใหม่ๆหลังจากที่เพิ่นขุดครับมาอัปเดตให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับนี่ว่า
ครับ
หลังจากที่เฮาขุดคลองไส้ไก่แล้วอ่ะมันมีผลดีจังไดนี่ครับน้องเอกอ่ะเอ่อมาอัปเดตให้เฮาเบิ่งครับ อันนี้ก็คือเป็นที่พักเอ่อบรรยากาศเนาะ
ครับผม หม้องเซาเมื่อยหม้องนั่งเล่นเซาห่มยามเฮ็ดเวียกมาเมื่อยแดดร้อนๆก็มานั่งกระท่อมนี่แหละครับหม้องนอนเว้นเว้าซื่อซะไป
ครับผม ครับผม หลังจากที่
หม้องพักผ่อน
เอ่อเฮาเฮ็ดจังไดถึงมาเฮ็ดสวนแทนแทนคุณตาวะดิ
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เลยมาเฮ็ดสานต่อคันสิปล่อยถิ้มก็เสียดายแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเราก็เฮ็ดมาได้
อืม ถึงทางแล้ว
แม่นครับ
ครับผม
ก็มันก็มีสระมีเรือนมีหยังอยู่แล้วนะครับ
อืมห่างจากหมู่บ้านปัดเอ่อจากโลครับอยู่นี่
ประมาณสองกิโลครับ
สองกิโลถือว่าไกลเติบอยู่เนาะ
ครับ แต่ว่าเข้าได้หลายทางครับ
ครับผม มีไฟถึง
แม่นครับ ไฟก็เป็นไฟไฟฟ้าไอ้เขาเอิ้นว่าหยังไฟฟ้าชั่วคราว
อ๋อ ไฟฟ้าชั่วคราว ไฟฟ้าเกษตรว่าซั่นเนาะ
บ่ครับ ไฟฟ้าก่อสร้างไหมครับ
อ๋อ ไฟฟ้าก่อสร้าง แตกต่างจากไฟเกษตรไหนเนาะวันนี้เนาะมาพาไปเบิ่งว่าเขาเลี้ยงหยังนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นี่เนาะ บรรยากาศโอ้น่าอยู่แห้งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อครับนี่ นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกพริก แสดงว่าอยู่นี่บ่มีการซื้อเลยบ่นี่
ก็ว่าบ่ได้ซื้อมันก็บ่แม่น
ครับ
ซื้อในสิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้สิ่งที่เราผลิตเองบ่ได้
น้ำปลา
แม่นครับน้ำปอกน้ำปลาเนื้อหมอกเนื้อหมูจั่งซั้นแหมครับ
อืมครับผม พริกเพิกอะเขาก็สามารถมีเนาะ
พริกเผือกมีอยู่ครับนี่
โอ้ขอทานี่ครับ
ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อแหนแดงครับ เอาไว้ขยายพันธุ์แหนแดงไว้ถ้าเป็นอาหารลดต้นทุนไก่ไข่เป็ดไข่แล้วก็ให้ปลากินพืชครับ
นี่บอส ครับผมอยู่นี่นี่
ปลาตะเพียน
อยู่นี่คือแสดงว่าหลากหลายเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ครับผม มีทั้งเอ่อผลไม้ฮอดเอ่อสัตว์
แม่นครับ
กินได้ มีฮอดสัตว์น้ำ
แม่นครับ
มีฮอดสัตว์บก
มีฮอดประมงปศุสัตว์
มีเบิด
เอ่อ มี มีฮอดข้าว
อืมมีฮอดเขาครับผม เอ้า
ครับ
ถามน้องเอนี่
ครับ
วิธีการจัดการในสวนเฮานี่ มันหลากหลายจังซี่นี่เฮามีเวลาเอ่อจัดการเวลาอย่างไรครับ ในเรื่องของการ
ครับ
ให้อาหารดูแลพืช
ตื่นเช้ามาผมก็สิเตรียมอาหารเป็ดอาหารไก่ก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็จั่งไปให้อาหารปลาแล้วค่อยไปลงเฮ็ดเวียกอย่างอื่น ครับ
อืม ครับผม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับผม อันนี้คือคอกไก่
ครับ ครับ
โอ้ขอทาดีครับพี่น้อง นี่คือ
เลี้ยงร่วมกันเลยครับอยู่ในป่าไผ่เพื่อสิให้เขามีฮ่มอยู่แล้วก็เป็นเคิ้นว่าเป็นไก่อารมณ์ดี
อืม ไก่อารมณ์ดี
เขาเลี้ยงแบบเป็นขังแต่ว่ามันสิมีป่าอยู่ในนี่คือป่าไผ่สิให้ร่มเงาครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็มีหม่องให้เขาเคลียร์
ครับผม
เคลียร์กินอาหารเคลียร์กินแมลงครับผม
อืม อยู่นี่ก็จะมีเอ่อทั้งไก่ไข่ไก่บ้านร่วมกันเลย
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่า แต่ก่อนเลี้ยงแต่ไก่ไข่มันมันบ่ค่อยแข็งแรงครับ
ครับผม
ก็เลยเอาไก่บ้านมาเลี้ยงนำเพื่อสิให้เขา
อืม
ซึมซับแล้วก็ ให้เขาเอานิสัยของไก่ไก่บ้านเฮาแม่นบ่ครับ อ่า
อืม
บัดนี้หลังจากที่ว่าถูกฝนผ่านฝนผ่านหนาวมาบัดนี้ก็รู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้นเขาจะหากินแบบไก่บ้านเลยบัดนี้
อ๋อ เขามีหมู่หยอก
แม่นครับมีหมู่เล่นแล้วก็
<laughs> มีหมู่เล่น
แม่นครับ
โอ้ ความคิดใหม่ด้วยครับนี่ เอาความคิดนี้มาจากไหนครับนี่
<laughs> ก็ บ่ได้เบิ่งจากผู้ใดดอกก็สังเกตเบิ่งว่า
อืม
ผมผมอยากเลี้ยงไก่ไข่แต่ว่าตอนมาใหม่ๆนี่เลี้ยงเฉพาะไก่ไข่อย่างเดียวแล้วทีนี้มันป่วยง่าย ป่วยง่ายแล้วตายเร็วถ้ารักษาบ่ทัน
อืม ครับผม
ทีนี้ก็เลยว่าให้เขามาศึกษานิสัยของไก่บ้าน ให้มันเลียนแบบธรรมชาติของไก่บ้าน
ครับผม อ๋อ
ให้มัน หาอยู่หากินคือกันกับไก่บ้านไหมครับมันจะได้มีภูมิต้านทาน
ครับ โอ้ นี่เขาทานี่ความคิดใหม่นี่ครับนี่เฮ็ดง่ายๆ เอาเฮ็ดกรงจังซี่อะ พวกเอ่อศัตรูเขานี่ เอ่อมันบ่มารบกวนบ่ครับนี่
จะ บ่ครับหมาแมวเขาบ่ได้
อืม
นอกจากว่าคนสิบ่อยู่อีหลี
ครับ คน
คนคนบ่อยู่อีหลีจั่งค่อยสิมี
คนบ่อยู่ คนมาเอา <laughs>
แม่นมีคนมีคนขี้ดื้อคนขโมยว่าง่ายๆเออ
เออ ครับ โอ้ห่านเพิ่นก็ตัวใหญ่แฮงนะครับเนาะ
ครับที่ว่า
ครับผม
ที่ว่าเราเอามาไว้ในคอกนี่คือว่าเรา รอให้คอกเขาเสร็จก่อนเราสิย้ายเขาไปอยู่นำเป็ดครับ
อืม ปรับปรุงอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
ครับผม โอ้เข้าท่า
คือว่าตัวนี้มันจะเป็นแต่ก่อนผมเลี้ยงไก่ไก่ป่าเป็นไก่คอนโด
อืม
ไก่พ่อแม่พันธุ์เป็นไก่ป่า
อันนี้ปุ๋ย ขี้เขาก็เป็นปุ๋ยได้
แม่นครับ
ครับผมโอ้
ก็คืออาหารของเขาก็กินห้ำกินหญ้ากินแหนแดงกินต้นกล้วยที่ผมสับให้
อืม ครับตัวนี้ก็เลี้ยงเป็ด
แม่นครับ
ครับผม เอาไว้ให้ เอาไว้ให้เขาห้องให้หนวกหูหรือว่าไงครับนี่
เอาไว้ถ้าเลี้ยงกินไข่ไว้เก็บไข่มื้อละฟองสองฟองให้ลูกต้มืไข่ทอดไข่
อ มเอาพอได้บ่ต้องซื้อเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเออเบิ่งบรรยากาศในบ้านสวนนะครับผม ออกมาอยู่
<laughs> ช่วงนี้ก็เริ่มสิเข้าหน้าฝนแล้วก็สิรกๆแน่ครับผม
ครับผม ครับผม อืม
มีข่ามีตะไคร้มีต้นกล้วยมี บักพริกบัก ฮุ่งนะครับ
ครับผม
พริกบักเขีย
ครับผมนี่คือบ้านสวนนะครับ
ปลูกไว้
ที่เพิ่นอยู่นะครับ บ้านสวนเอ่อแบบว่าง่ายๆ
ครับ
อยู่แบบว่ามีพื้นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักนะครับ
ครับ
สามารถขายมีป่ากับเพิ่นก็ขายมีหน่อไม้เพิ่นก็ขายครับ
หน่อไม้ก็มี ครับ
ครับผมแล้วก็อยู่แบบมีความสุขเงียบสงบห่างจากหมู่บ้านอยู่เนาะครับเนาะ
<laughs> ครับก็บ่ไกลบ่ไกลครับเข้าได้หลายทาง
ครับผม ครับผม อืม นี่ครับก็ทางนี้เพิ่นก็มีการปลูกข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์
ข้าวอินทรีย์ครับ
เนาะ เป็นข้าวอินทรีย์แล้วก็เป็นการปลูกข้าวแบบ
ลดต้นทุนเออ
คนยุคใหม่ เป็นเกษตรแบบใหม่ที่ว่า
นี่ครับผม
เอ่อลงทุนน้อย กำไรสูง
<laughs>
นะครับผม
แม่นครับ
ครับผมเดี๋ยวดังใดเฮาค่อยไปติดตาม อี พี หน้า
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเอ
ครับ
อนุสรณ์แสงงาม
ครับ
บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มิ่ง
แม่นครับ
ครับผมครับลูกพี่ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ